ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ครับ แสดงว่า สุภาษิตที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ไม่จริงนะครับนี่นะครับ เสือหนึ่งตัว เสือสองตัวครับ อืม อะไรลูก
อยากไปดูจระเข้พระอุ้มน้องหน่อยน้องไม่
อืมเห็นอยู่ ไปไปดูกับแม่ไปไป เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแป๊บเดียว นี่ครับเสือตัวหนึ่งเสือตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ เออ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ครับ <laughs> เดินไปหาก่อนนะครับ โอ้ดูมันเดินครับ เดินวนไปวนมา เอ้าทำท่าอะไรครับ โอ้ โอ้โห มันเดินวนไปวนมา มันเล่น อะไรสักอย่างหนึ่งครับ โอ้มาแล้วครับ เดินตามหลังกันมาแล้วครับ โอ้โห นี่นะครับ เจอเสือจังๆเลยครับ ตัวหน้าเลยครับ